กระจอกไอ้เหี้ย โอเคครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมกองทัพในประเทศ โฟร์ คิง Fantasy นะครับผมก็วันนี้มีคลิปมาให้ดูอีกแล้ว ดูเป็น story นะครับผมก็จะตีอยู่ที่ชื่ออย่างเดียวเลยนะ อย่างเดือดอะมีศึกดวลมีดด้าเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกันในคลิปเลยไป อ่าได้ต่อ โอเค
ลุงมาหนาเขาเรียนเตอร์ลุงแม็ก
เย้ลุมเลยอ่ะโคตรเถื่อนอ่ะ นี่ แตกหนึ่ง แตกสอง กูจะตาย มึงมีอะไรอ่ะ มาเลย มีปากปะ เอาเลยปากกูอะ เพื่อเฮียอะไรอะมึงทำเพื่อเฮียอะไรอะ
จะขึ้นไป
โง่ไอ้เฮียโง่ชิบหาย
A few moments later.
ที่นี่แทงเพื่อนกูไอ้สัตว์ วายพีใจเย็นครับ กระจอกไอ้เหี้ย ไอ้นี่เอากูหมกป่าไอ้นี่เอากูหมกป่า กูกำลังหมกป่าอยู่กูหมกป่าอยู่ในนี้แล้วกูฟื้น แล้วกูปั๊มยา กูอาวุธออกมา มึงโดนกู กูจะตายเฮียโอ้ โหอิฟเต็มเลยฮัลโหล ยังยังไม่หมด โอ้กูตายกูว่ากูตายเพื่อนตัวเอง โคตรดูวุ่นวายอ่ะไอ้เหี้ยเล่นอย่างเงี้ย ครับ ฮึบ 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 แล้วก็ ฮึบ โอ้ เหี้ยเอ้ยชิบหาย กูจะตายฮึบ ฮึบ
เหนื่อยอะเหนื่อยอะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
พี่ เหนื่อยดิพี่เหนื่อยดิ
มึงเล่นนานแล้วเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
Uh.
ต่ออีกเหรอโอ้กูยังไม่หายเหนื่อยเลยนะ มึงจะจะต่อกันอีกเหรอ กูเหนื่อยนะเนี่ยแบบเหนื่อยจีบันนีจ๋าเลยอ่ะไอ้เชี่ย เฮ้ยเชี่ยสวยดิ โอ้เต็มเลยครับเต็มเลยเวอร์อ่ะ โคตรเวอร์อ่ะมึงอ่ะ
พร้อมกันหรือเปล่าพร้อมหรือยังเตรียมตัวที่จะมันที่จะเต้นกันหรือยังล่ะเอาเลยมาเลยมาลุยกันเลยดีไหมก็ไม่ต้องรอให้เมื่อย
ตายไอ้สัตว์ กระจอกโคตร โอ้ยกูโดนคิดว่าตัวเอง ตายคู่ ทำเพื่ออะไรกันมาพวกมึงเนี่ยครับ เฮ้ยเฮ้ยประชาชื่นประชาชื่นยืน แบบยืนเลยอ่ะชื่นอ่ะชื่นยืนอ่ะ โคตรเกินเอาดิ ครับ ไปเล่นเลยเพื่อน ไหวเป้าเพื่อนไหวเป้า โอ้โหว่าเพื่อนไม่ไหวว่ะกูตายเพื่อน ตายมึง ฮ่าหมัดมีดกูใช้ได้ตลอดแค่นั้นแหละ
โง่ควาย
อุ้ย อะไรอ่ะ อยากบอกเธอว่ารัก โอ้ยตามเลยเหรอขึ้นไปบนนู้นเลยเหรอ โห สุดลงเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอินเอาอีกแล้วอินเอาอีกอินเอาอีกกูอีกแล้ว อินเอากูอีกแล้วอินเอากูอีกแล้ว หาดิมึงเอา เอา โคตรตุยอ่ะไอ้เหี้ยนี่
ใช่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 
เฮ้ย <laughs> กูโดนขี้หัวตาย หมดแล้วอีกแล้วอ่ะหมดอีกแล้วกูโดนอีกแล้วกูโดนหัวขี้อีกอะ อะไรอ่ะยังมีอีกเหรอน่ะ เวอร์ไปปะ มากูเองมึงอ่ะ มากูดีกว่ามา มึงมาดีสัตว์ ควาย ครับ
A few moments later.
เอาเหี้ยนี้ไม่จบกับกู เหี้ยนี้ไม่จบกับกู ไม่จบมึงไม่จบนะ มึงไม่จบนะมึง โอ้ยเกือบตายเชี่ยมึง มึงไม่จบนะไอ้สัตว์กระจอกไปดิเหี้ย กูจะเล่นทำไมมีดอ่ะกูเล่นหมัดมีดดีกว่ามั้ง โอเคครับผมก็จบลงไปแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <coughs> เก่งจังวะกู